ครับก็ กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะ ตอนเช้าๆนะครับอากาศอ่าหนาวๆนะครับ ก็วันนี้ก็มาอยู่กับ อ่าเครื่องยนต์อ่าตัดตัดหญ้านะครับ เครื่องนี้ อ่า อาการสตาร์ทไม่ติดเนาะก็ จะพามามาชมนะครับว่าทำไมนะครับก็ เป็นเป็นเกี่ยวกับอ่า อ่าเขาเรียก ผ้าปั๊มตัวล่างนะครับเนี่ยตัวเนี้ยนะครับ ตัวล่างจะอยู่ตรงไหนนะครับจะอยู่ตรง อ่าอันนี้ตัวบนนะครับตัวบน ตัวล่างจะจะอยู่ข้างล่างนี้นะครับ เนี่ย ตรงนี้ ตรงใต้ เอ่อใต้ไอเนี่ยยางยางกดมันเนี่ยนะครับเนี่ย ทำตัวนี้นะครับ ตัวนี้ทำหน้าที่อะไรนะครับ ตัวนี้ทำหน้าที่อ่า เปิดน้ำมันนะครับ เปิดน้ำมันจาก จากเข็มนะครับ เข็มอุ่นน้ำมันตรงนี้นะครับ เปิดขึ้นไปข้างบนนะครับ อ่า ถามว่าทำมันทำไมมันเสียนะครับ อ่าต้องต้องซูมดูใกล้ๆเนาะเพื่อนๆนะแต่ก็ อ่า เห็นไหมมันมันรั่วนะครับ มันมีรอยรั่วอยู่ เห็นไหมครับ เนี่ยมันแตกๆนะครับ ตรงนี้ตรงนี้ที่หนึ่ง ตรงนี้ที่หนึ่งนะครับ อ่า ถามว่าทำไม ถามว่าถ้ามันรั่วมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้ารั่วนะครับ ตัวเนี้ยนะครับ อ่า น้ำมันนะครับ น้ำมันเขาเขาจะรั่วออกคาบูนะครับ แล้วจะไม่ไม่ไม่จ่ายนะครับ ไม่จ่ายขึ้นไปยันยันรูนี้นะครับ เนี่ยรูกลางนะครับ ขึ้นไปตรง อ่า ตรง อ่า เข็มนะครับ เข็มน้ำมัน อ่า ตรงนี้นะครับ ก็คือสรุปแล้วก็คือสตาร์ทไม่ติดนั่นแหละนะครับ อ่า แต่ว่าผมผมจะ ผมมีคาบูเก่าๆอยู่นะครับ ก็เนี่ยไอตัวคาบูเลื่อยยนต์เนี่ยมันมันใช้ตัวเดียวกันนะครับ ตัวเนี้ยตัวล่างเนี่ย แต่ตัวบนเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็ใช้กันได้ครับ ผมไม่มีอะไรนะครับ ผมก็จะมีแต่พวก อะไรเก่าๆนะครับพวกนี้ครับ พวกคาบูเนี่ย อันอันนี้เป็น เป็นของเลื่อยยนต์นะครับ แต่ว่า ไอเนี้ยเอาไว้ใช้นะครับ ตัวเองนะครับไอเนี้ยไอเนี้ยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้แกนะครับ จะไม่ คิดตังค์หรอกนะครับ คิดแค่ค่าแรงก็พอนะครับ เนี่ยมันก็ยังใช้ได้อยู่นะนะครับ เพราะว่าคาบูพวกนี้ผมก็ซ่อมซ่อมใช้มาเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ไอ้พวกคาบูสามพันแปดพวกนี้นะครับสตาร์ทติดยากนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ ก็เลยถอดถอดแปลงใส่ห้าพันสองหมดนะครับ โอเคนะครับ ก็วันนี้ก็มามีอยู่ สองเครื่องสามเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็เป็น เป็นน่าจะ อ่าน่าจะ เขาเรียกว่า ลูกสูบติดนะครับ เครื่องนี้ก็อาจจะอาจจะถ่ายให้ดูอยู่นะครับ ล้างตอนเช้าน้ำมันตอนเช้าอย่างหนาวเนาะ ล้างแล้วก็จะใส่เลยเนาะ ก็ คาบูตัวเนี้ยนะครับเป็นเป็นเหมือน เหมือนคาบูไอ้นี่เลยนะนะครับ เครื่องตัดหญ้าตัวเนี้ยนะครับเหมือนเหมือนคาบู เครื่องพ่นยานะครับ สไตล์เดียวกันเลยนะครับ คาบูเหมือนกันเลยนะครับ ข้างในก็ test นะครับ test รั่ว test อะไรแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับ ปกตินะครับ อ่า ทางนี้หรือเปล่า ไปทางนี้นะครับ บางอีกหน่อยนึงเนาะ ผ้าปั๊มนี่ผ้าปั๊มนี่ถ้าถ้ามัน มันแข็งมากแล้วก็ต้องเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาของเดิมนี่แหละนะครับใส่ดูก่อนนะครับ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราประกอบกันนะครับ โอเคครับแค่นี้พอเนาะก็ อ่าสรุปว่านะครับอ่า นี่ครับ ถ้ามันขาดนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนเนาะไอ้ตัวเนี้ยนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ทราบนะครับ แกะแกะออกมาแล้วนะมันมีรอยแตกมีรอยขาดนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่า ไม่งั้นน้ำมันเขาจะไม่ไม่ฉีดขึ้น อ่าข้างบนนะครับแล้วมันจะทำให้ไม่ติดนะครับสตาร์ทติดยากหรือไม่ติดเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ ลาเพื่อนท่านผู้ชมไปก่อนเนาะนะครับ สวัสดีครับ